ให้ปฏิบัติตามศีลธรรมพระเจ้าแล้วโลกนี้จะร่มเย็นจะไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกันเลยนี่ท่านเรียกว่ากิเลสตัวเป็นภัย เราปฏิบัติเราละมันไม่ได้ก็มีขอบมีเขตเหมือนไฟในเตาอย่าให้มันออกนอกเตาไป ผัวเป็นเตาของเมียเมียเป็นเตาของผัวให้อยู่ในเตาหุงต้มแกงใช้แสงสว่างอยู่ภายในเตา แล้วก็เกิดผลเกิดประโยชน์ต่างคนต่างมีความยินดีในของมีอยู่ของตนเท่านั้นเรียกว่าอัปปิจฉตาเป็นผู้มีความมักน้อยคือผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นจะมีผู้หญิงผู้ชายมาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีความหมายเพราะมันมีอย่างเดียวกันเท่าที่ ผัวเรามีอยู่เมียเรามีอยู่เท่านี้ไม่เห็นมีอะไรเกินกัน พอที่จะให้ ลืมเนื้อลืมตัวถึงกับก่อฟืนก่อไฟเผากันแล้วก็ไปจมในโลกอย่างนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง